สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่ทุกท่าน เคยไหมครับที่ตื่นมาแล้วขาอ่อนแรง จะลุกเดินก็ลำบาก รู้ไหมครับว่าการทานมื้อเช้าผิดๆอาจกำลังทำลายกล้ามเนื้อขาเงียบๆจนเสี่ยงหกล้ม ในฐานะหมอผมมี ห้า เมนู หาง่ายมาช่วยกู้คืนความแข็งแรงให้ขาครับ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายสำคัญมาก ถ้าใครไม่อยากเป็นภาระลูกหลานเพราะขาไม่ดี พิมพ์คำว่าใช่มาบอกหมอหน่อยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เมนูที่ หนึ่ง ไข่ไก่ทั้งฟอง ชุดเครื่องมือซ่อมแซมกล้ามเนื้อ เริ่มต้นกันที่เมนูแรกครับ เมนูนี้ผมขอยกให้เป็นพระเอกตลอดกาลสำหรับผู้สูงวัยนั่นก็คือไข่ไก่ และต้องเป็นไข่ที่ทานทั้งฟองนะครับ ปัญหาใหญ่ที่หมอเจอบ่อยมากในคลินิก คือความเชื่อฝังใจที่พวกเราได้ยินกันมานานหลายสิบปีว่าอายุเยอะแล้วห้ามกินไข่แดงนะ เดี๋ยวคอเลสเตอรอลจะพุ่ง เดี๋ยวหัวใจจะวาย ทำให้หลายท่านเวลาทานข้าวต้มมื้อเช้า ก็จะเขี่ยไข่แดงทิ้ง ทานแต่ไข่ขาว หรือบางท่านหนักกว่านั้น คือทานแต่ข้าวต้มกับผักดอง ผัดผักบุ้ง โดยแทบไม่มีเนื้อสัตว์เลย เพราะคิดว่ายิ่งทานจืด ยิ่งทานน้อย ยิ่งดีต่อสุขภาพ แต่ในความเป็นจริง ทางการแพทย์ปัจจุบันค้นพบแล้วว่า ความคิดนี้อาจจะเป็นอันตรายต่อกล้ามเนื้อขาของท่านมากกว่าที่คิดครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายไม่ได้ต้องการแค่อาหารให้อิ่มท้อง แต่ต้องการวัสดุก่อสร้างเพื่อไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ โดยเฉพาะในตอนเช้า หลังจากที่ร่างกายอดอาหารมาตลอดทั้งคืน ทำไมไข่แดงถึงสำคัญนัก หมอขออธิบายแบบง่ายๆให้เห็นภาพนะครับ ในไข่ขาวมีโปรตีนก็จริง แต่ในไข่แดงนั้นมันคือคลังสมบัติของสารอาหารเลยครับ มันอุดมไปด้วยวิตามินดี วิตามิน บี สิบสอง และพระเอกตัวจริงที่ชื่อว่าลิวซีนครับ ลองจินตนาการว่า ร่างกายของท่านเปรียบเสมือนรถยนต์เก่านะครับ โปรตีนที่เรากินเข้าไปเปรียบเหมือนน้ำมันเชื้อเพลิง แต่เจ้าลิวซีนในไข่แดงนี้ มันทำหน้าที่เหมือนหัวเทียนครับ ถ้าท่านเติมแต่น้ำมันคือกินแต่ไข่ขาว แต่ไม่มีหัวเทียนมาจุดระเบิด เครื่องยนต์การสร้างกล้ามเนื้อก็สตาร์ทไม่ติดครับ ร่างกายก็จะไม่นำโปรตีนไปสร้างกล้ามเนื้อใหม่ ขาของท่านก็จะลีบลงเรื่อยๆ เดินเหินก็ไม่มีแรง ทรงตัวไม่อยู่ เหมือนรถที่เครื่องเดินไม่เรียบนั่นเอง นี่ไม่ใช่เรื่องที่หมอพูดลอยๆนะครับ มีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือยืนยันชัดเจนว่าผู้สูงอายุที่ทานไข่ทั้งฟอง วันละสองฟอง มีความเร็วในการเดินเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และยังมีแรงบีบมือที่มากกว่าคนที่งดไข่แดง นั่นหมายความว่ากล้ามเนื้อของพวกเขากลับมาทำงานได้ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น เพียงแค่ปรับเปลี่ยนอาหารเช้าเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้น สิ่งที่หมออยากให้พวกเราทำตั้งแต่วันพรุ่งนี้เช้าเลยเนี่ย คือการทานไข่ครับ วันละสองฟอง ท่านจะนำไปต้ม ไปตุน หรือจะทำเป็นไข่ดาวน้ำก็ได้ ขอแค่เลี่ยงการทอดในน้ำมันท่วมๆก็พอครับ และที่สำคัญที่สุดคือต้องทานไข่แดงด้วยนะครับอย่าทิ้งของดีไปไข่ไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่ราคาถูกที่สุดหาซื้อได้ง่ายที่สุดไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออาหารเสริมราคาแพงๆเลยครับ เงินทองที่เราเก็บออมมาควรเอาไว้ใช้สร้างความสุขในบั้นปลาย ไม่ใช่เอาไปรักษาตัวเพราะขาดสารอาหารนะครับเชื่อหมอเถอะครับไข่ต้มสองฟองเมื่อเช้านี้อาจจะเป็นไม้เท้าวิเศษที่ช่วยพยุงให้ท่านเดินไปไหนมาไหนได้อย่างมั่นคงด้วยขาของตัวเองไปอีกนานแสนนานครับเมนูที่สองข้าวโอ๊ตและเมล็ดเจีย เรามาต่อกันที่เมนูที่สองเลยนะครับ เมนูนี้อาจจะฟังดูฝรั่งไปสักหน่อยสำหรับบางท่านแต่เชื่อหมอเถอะครับว่าสรรพคุณของมันคุ้มค่าที่จะลองเปิดใจทานดูจริงๆปัญหาที่หมอพบเจออยู่เป็นประจำเวลาซักประวัติคนไข้สูงวัยเรื่องอาหารเช้าก็คือ ความสะดวกที่แฝงมาด้วยอันตรายครับผมกำลังพูดถึง โจ๊กซองหรือข้าวต้มถ้วยสำเร็จรูปที่แค่กดน้ำร้อนใส่ ก็ทานได้เลยผมเข้าใจดีครับว่ามันง่ายและรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาเข้าครัวยิ่งอายุเยอะแล้วไม่อยากทำอะไรยุ่งยาก แต่คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่า ในความสะดวกนั้น มันซ่อนระเบิดเวลาเอาไว้ สิ่งที่ท่านกำลังทานเข้าไปแทบจะไม่มีสารอาหารอะไรหลงเหลืออยู่เลยนอกจากแป้งที่ผ่านการแปรรูปจนละเอียดผงชูรสและปริมาณโซเดียมที่สูงปรี๊ดเมื่อท่านทานโจ๊กซองเหล่านี้เข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายคือระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนน้ำป่าไหลหลาก ทำให้ตับอ่อนต้องทำงานหนักเพื่อผลิตอินซูลินออกมาจัดการ และพอน้ำตาลพุ่งขึ้นเร็วมันก็จะตกลงมาเร็วเช่นกันผลที่ตามมาคือช่วงสายๆท่านจะรู้สึกอ่อนเพลียวูบวาบไม่มีแรงจะก้าวเดินเพราะพลังงานมันหมดไปแล้วดังนั้นทางออกที่หมออยากแนะนำคือการเปลี่ยนมาทานข้าวโอ๊ตครับโดยเฉพาะสารอาหารสำคัญในข้าวโอ๊ตที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคน ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนฝายชะลอน้ำครับ มันเป็นใยอาหารชนิดพิเศษที่จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้น้ำตาลค่อยๆไหลเข้าสู่ร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เหมือนสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆท่านจะมีพลังงานคงที่ ตลอดทั้งเช้าไม่รู้สึกหน้ามืดหรือขาอ่อนแรงระหว่างวันครับแต่เมนูนี้จะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยถ้าขาดคู่หู ตัวสำคัญอย่างเมล็ดเจียครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าเคยไหมครับที่กำลังนอนหลับสบายๆจู่ๆกลางดึกก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะความเจ็บปวดสุดขีดที่น่อง หรือนิ้วเท้าจิกเกร็งจนขยับไม่ได้ นั่นคืออาการตะคริวที่ทรมานพวกเราเหลือเกิน สาเหตุหลักของตะคริวในผู้สูงอายุมักเกิดจากการขาดแร่ธาตุสำคัญอย่างแมกนีเซียม แคลเซียม และโพแทสเซียม การเติมเมล็ดเจียเพียงแค่หนึ่ง ช้อนโต๊ะลงไปในชามข้าวโอ๊ตเปรียบเสมือน ท่านกำลังเติมปุ๋ยสูตรเข้มข้นให้กล้ามเนื้อครับ เพราะเมล็ดเจียอุดมไปด้วยแร่ธาตุทั้งสามชนิดนี้ ซึ่งจะเข้าไปช่วยคลายการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ และช่วยให้ระบบประสาทสั่งการไปที่ขาทำงานได้ราบรื่นขึ้น ผมขอยกตัวอย่างคนไข้ท่านหนึ่ง ชื่อคุณป้ามาลี แกเคยบ่นให้หมอฟังตลอดว่า แกเป็นตะคริวเกือบทุกคืนจนไม่กล้านอนเหยียดขา แกชอบทานโจ๊กซองเพราะมันง่าย พอหมอแนะนำให้แกลองต้มข้าวโอ๊ตทานคู่กับเมล็ดเจีย แรกๆแกก็บ่นว่าไม่อร่อยไม่ชินปาก แต่แกก็ยอมทนทานเพื่อสุขภาพ ผ่านไปแค่สองสัปดาห์ คุณป้ามาลีกลับมาเล่าด้วยรอยยิ้มว่า เดี๋ยวนี้แกหลับสนิทตลอดคืน อาการตะคริวที่เคยเป็นแทบจะหายไปปลิดทิ้ง แถมตอนเช้าเดินไปใส่บาตรหน้าปากซอยได้คล่องแคล่วขึ้นเยอะ สิ่งที่หมอต้องย้ำเตือนตรงนี้คือ วิธีการเลือกซื้อครับ เวลาไปห้างสรรพสินค้า ขอให้ท่านมองหาข้าวโอ๊ตแบบ steel cut หรือแบบเต็มเมล็ดนะครับ หน้าตาอาจจะดูหยาบๆหน่อย แต่นั่นคือของดีครับ หลีกเลี่ยงข้าวโอ๊ตซองสำเร็จรูปที่ปรุงรสหวานๆหรือผสมนมผงมาแล้วเด็ดขาด เพราะนั่นคือน้ำตาลซ่อนรูปดีๆนี่เองครับ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับนำข้าวโอ๊ตไปต้มจนนิ่ม เหมือนเราต้มข้าวต้มแล้วโรยเมล็ดเจียลงไป หนึ่ง ช้อน ทิ้งไว้สักพักให้เมล็ดมันพองตัว ท่านอาจจะเติมผลไม้รสไม่หวานจัดลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติก็ได้ นี่คือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่คุ้มค่าที่สุดครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนฟังมาถึงตรงนี้ แล้วรู้สึกว่าข้อมูลเรื่องเมล็ดเจีย และการแก้ตะคริวนี้มีประโยชน์ และตั้งใจว่าจะลองหามาทานเพื่อดูแลขาของตัวเอง ช่วยพิมพ์คำว่าเข้มแข็ง ลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับ คำว่าเข้มแข็ง นี้จะเป็นเหมือนคำสัญญาว่าเราจะไม่ยอมแพ้ และจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับ เมนูที่สามกล้วย อาวุธลับสำหรับกล้ามเนื้อขา เดินทางมาถึงเมนูที่สามกันแล้วครับ เมนูนี้เป็นผลไม้คู่บ้านคู่เมืองที่หาทานง่ายที่สุดในประเทศไทย ปลูกกันแทบทุกรั้วบ้าน แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุหลายท่านในปัจจุบันกลัวที่สุด นั่นคือกล้วยครับ ผมเจอปัญหาคาใจนี้บ่อยมากเวลาคนไข้มาตรวจที่คลินิก พอหมอแนะนำว่าคุณป้าครับ ลองทานกล้วยตอนเช้าสักลูกนะ จะช่วยเรื่องขาได้ดีมาก หลายท่านจะรีบส่ายหน้า แล้วสวนกลับมาทันทีด้วยความกังวลว่า หมอคะ ป้าเป็นเบาหวานนะ หมอประจำตัวกำชับนักหนาว่าให้ระวังของหวาน ถ้ากินกล้วยเข้าไปเนี่ย น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงปรี๊ดจนหมอดุเอาเหรอคะ ความกังวลเรื่องน้ำตาลเป็นเรื่องที่ถูกต้องและน่าชื่นชมครับ แต่หมออยากจะเรียนให้ทราบด้วยความห่วงใยว่า การตัดผลไม้ที่มีประโยชน์อย่างกล้วยออกไปจากชีวิตโดยสิ้นเชิง อาจจะเป็นการหนีเสือประจาระคะครับ เพราะในขณะที่ท่านระวังน้ำตาล ท่านกำลังทิ้งขุมทรัพย์ของโพแทสเซียมที่ดีที่สุดสำหรับกล้ามเนื้อขาไปอย่างน่าเสียดาย ทำไมโพแทสเซียมถึงสำคัญนัก ลองจินตนาการตามหมอนะครับ ร่างกายของเรามีการสื่อสารกันระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อขา เหมือนการคุยโทรศัพท์ครับ สมองเป็นคนโทรสั่งว่าก้าวขานะ ยกขานะ โพแทสเซียมเปรียบเสมือนสัญญาณโทรศัพท์ครับ ถ้าในเลือดของเราขาดโพแทสเซียมไปต่อให้สมองสั่งการเต็มที่ สัญญาณก็ส่งไปไม่ถึงปลายทาง ขาของท่านก็จะไม่ฟังคำสั่ง อาการที่ฟ้องชัดเจนว่าร่างกายกำลังขาดโพแทสเซียม คือความรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแบบไม่มีสาเหตุครับ ตื่นเช้ามาทั้งที่เมื่อคืนก็นอนเต็มอิ่ม ไม่ได้ไปยกของหนัก ไม่ได้เดินไกล แต่ขามันสั่นพับๆ ยืนแล้วรู้สึกหวงวงเหมือนคนไม่มีแรง อาการขาอ่อนแบบนี้อันตรายมากนะครับ เพราะมันคือสาเหตุอันดับต้นๆ ที่ทำให้ผู้สูงอายุเสียหลักและหกล้ม แล้วคำถามคือ คนที่เป็นเบาหวาน หรือคนที่ต้องคุมน้ำตาล จะทานกล้วยยังไงให้ได้ประโยชน์ต่อขา โดยที่ไม่ทำร้ายระดับน้ำตาลในเลือด หมอมีเคล็ดลับวิชาที่ง่าย แสนง่ายมาฝากครับ และอยากให้จำให้ขึ้นใจเลย ข้อแรก เวลาเลือกซื้อกล้วย ให้เลือกกล้วยที่เปลือกยังติดเขียวๆอยู่ครับ หรือที่เราเรียกว่ากล้วยหาม อย่าเลือกที่สุกงอมจนเปลือกดำ เพราะในกล้วยหามจะมีสิ่งที่เรียกว่าแป้งทนต่อการย่อย ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกากใยชั้นดี ช่วยชะลอไม่ให้น้ำตาลพุ่งสูงเร็วเกินไป ต่างจากกล้วยสุกงอมที่เปลี่ยนแปลงเป็นน้ำตาลเกือบหมดแล้ว ข้อที่สอง อย่าทานกล้วยเปล่าๆ เป็นอย่างแรกตอนท้องว่างครับ ให้จับคู่ทานกับโปรตีนเสมอ อย่างเช่นทานคู่กับกรีกโยเกิร์ตที่เราจะพูดถึงในหัวข้อถัดไป หรือไข่ต้มที่เราคุยกันไปแล้ว การกินคู่กันแบบนี้ โปรตีนจะช่วยดึงรั้งกระบวนการดูดซึมน้ำตาลให้ค่อยเป็นค่อยไป เหมือนมีเพื่อนคอยช่วยเหยียบเบรกไว้ ไม่ให้รถแล่นเร็วเกินไปครับ หมอขอยกตัวอย่าง ลุงวิชัย คนไข้ของหมอเอง แกเป็นเบาหวานมานาน และกลัวผลไม้มาก จนช่วงหลังแกบ่นว่าขาไม่มีแรง เดินไปหน้าปากซอยก็ต้องหยุดพัก พอหมอปรับความเข้าใจใหม่ ให้แกกินกล้วยน้ำว้าหามวันละลูก คู่กับโยเกิร์ตธรรมชาติ ไม่น่าเชื่อครับว่าค่าน้ำตาลสะสมของแกยังคุมได้ดีเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ แกเดินเหินคล่องแคล่วขึ้นมา สีหน้าสดใส และมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตกลับคืนมา ดังนั้นพรุ่งนี้เช้า ลองมองหากล้วยหำๆสักลูกมาวางในจานอาหารเช้านะครับ มันคือยาวิเศษจากธรรมชาติที่ราคาถูกที่สุด ที่จะช่วยให้ขาของท่านสื่อสารกับสมองได้อย่างรู้เรื่อง และพาเดินไปในที่ที่อยากไปได้อย่างมั่นคงครับ เมนูที่ สี่ กรีกโยเกิร์ต แหล่งโปรตีนเข้มข้น เดินทางมาถึงเมนูที่ สี่ แล้วนะครับ เมนูนี้อาจจะดูทันสมัยและเป็นของใหม่สำหรับคนรุ่นเรา แต่หมออยากจะบอกว่า มันคือของขวัญล้ำค่าสำหรับผู้สูงวัยที่กำลังประสบปัญหาเรื่องฟันและเหงือก จนทำให้ทานเนื้อสัตว์ได้ยากลำบาก นั่นก็คือกรีกโยเกิร์ตครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ หมอต้องขอเบรกตรงนี้ก่อนนิดนึง เพราะมีกับดักใหญ่ที่หลายท่านมักจะพลาดกัน เวลาเราเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต สายตาเรามักจะถูกดึงดูดด้วยโยเกิร์ตถ้วยสีสันสดใส ที่เขียนว่ารสสตรอเบอรี่ รสผลไม้รวม หรือสูตรไขมันต่ำ เชื่อไหมครับว่าร้อยละเก้าสิบของผู้สูงอายุที่หมอเจอ มักจะหยิบสิ่งเหล่านี้ใส่ตะกร้ากลับบ้าน โดยที่ไม่รู้เลยว่าท่านไม่ได้ซื้อโยเกิร์ต แต่ท่านกำลังซื้อขนมหวานที่แฝงตัวมาในรูปแบบสุขภาพครับ สิ่งที่อยู่ในถ้วยนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาล น้ำเชื่อม และสารปรุงแต่งกลิ่นรสที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดของท่านพุ่งกระฉูดแทนที่จะได้สุขภาพดี สิ่งที่หมออยากให้ท่านมองหาจริงๆ คือสิ่งที่เรียกว่า กรีกโยเกิร์ตครับ ความพิเศษของมันอยู่ที่กระบวนการผลิตที่พิถีพิถันกว่าโยเกิร์ตทั่วไป เขาจะกรองเอาน้ำส่วนเกินที่เรียกว่าเวย์ออกไปจนเกือบหมด สิ่งที่เหลืออยู่คือเนื้อโยเกิร์ตที่เข้มข้น ข้นคลัก และที่สำคัญคือมันมีปริมาณโปรตีนสูงกว่าโยเกิร์ตธรรมดาถึงสองเท่า ทำไมโปรตีนถึงสำคัญกับเรานัก ลองนึกภาพตามนะครับ พอเราแก่ตัวลงฟันฟางเริ่มไม่ดี จะให้มานั่งเคี้ยวเนื้อหมู เนื้อไก่เหนียวเหนียว เหมือนสมัยหนุ่มสาวก็ไม่ไหว ทำให้หลายท่านเลือกที่จะกินแต่ข้าวกับน้ำแกง ผลก็คือร่างกายขาดโปรตีนอย่างหนัก กล้ามเนื้อเลยฝ่อลีบ ไม่มีแรง กรีกโยเกิร์ตจึงเป็นเหมือนอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยครับ เพราะมันเป็นโปรตีนในรูปแบบของเหลวที่นุ่มละมุนลิ้น ไม่ต้องเคี้ยวให้เมื่อยกราม กลืนง่ายสบายท้อง และร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ทันที ในกรีกโยเกิร์ตยังมีโปรตีนชนิดพิเศษที่เรียกว่าเคซีน ครับ เจ้าตัวนี้ ทำงานเก่งมาก มันจะค่อยๆปล่อยกรดอะมิโนออกมาเลี้ยงกล้ามเนื้อของเราอย่างช้าๆ ต่อเนื่องหลายชั่วโมง เหมือนน้ำเกลือที่หยดเข้าเส้นเลือดทีละหยด ทำให้กล้ามเนื้อของท่านได้รับการบำรุงอยู่ตลอดเวลา ไม่ขาดช่วง ช่วยป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อสลายตัวได้ดีเยี่ยม หมอเคยมีคนไข้ชื่อคุณลุงสมชาย แกเป็นคนผอมแห้งแรงน้อย ทานข้าวได้น้อยมาก เพราะใส่ฟันปลอมแล้วเจ็บเหงือก แกเลยซูบผอมจนลูกหลานเป็นห่วง หมอแนะนำให้ลูกสาวแกลองซื้อกรีกโยเกิร์ตมาให้คุณลุงทานเป็นมื้อเช้า หรือมื้อว่าง แรกๆ ลุงแกก็บ่นว่ามันเปรี้ยวไม่ถูกปาก แต่พอลองเติมกล้วยหอมหั่นชิ้นเล็กๆ หรือมะม่วงสุกหวานๆลงไป ลุงแกทานได้หมดถ้วยเลยครับ ผ่านไปเดือนเดียวแกดูมีน้ำมีนวลขึ้นแก้มเริ่มตอบน้อยลงแรงเดินก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นเวลาไปซื้อของครั้งหน้า หมอขอร้องนะครับให้มองหาคำว่ากรีก หรือบนถ้วยโยเกิร์ต และที่สำคัญต้องเขียนว่า รสธรรมชาติหรือ plain เท่านั้นนะครับอย่าซื้อรสผลไม้เด็ดขาดเอากลับมาบ้านแล้วเราค่อยมาหั่นผลไม้สดใส่เองหรือจะโรยธัญพืชกรุบกรอบลงไปก็ได้ แบบนี้เราควบคุมความหวานได้เองปลอดภัยและอร่อยกว่ากันเยอะเลยครับหมอเข้าใจดีครับว่ากรีกโยเกิร์ตอาจจะมีราคาสูงกว่าโยเกิร์ตธรรมดาอยู่สักหน่อย แต่ถ้าเทียบกับเงินที่เราต้องเสียไปกับการซื้ออาหารเสริมราคาแพงๆหรือค่ารักษาพยาบาลตอนที่เราล้มป่วยเพราะขาดสารอาหารหมอยืนยันเลยครับว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เพื่อแลกกับความแข็งแรงที่จะอยู่คู่กับเราไปอีกนานครับเมนูที่ ห้า มันเทศและเกลือธรรมชาติคู่หูฟื้นฟูพลังงานเดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะครับเมนูนี้หมอขอบอกเลยว่าเป็นเมนูที่หลายคนคาดไม่ถึงและอาจจะตกใจเมื่อได้ยินส่วนประกอบของมันแต่หมอขอยืนยันด้วยเกียรติของหมอเลยว่านี่คือภูมิปัญญาโบราณที่สอดคล้องกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่สุด และเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ตื่นมาด้วยความกระปรี้กระเปร่าไม่เวียนหัวและมีแรงเดินเหินได้อย่างมั่นคงครับเมนูนั้นก็คือมันเทศหนึ่งหรือต้มจิ้มกับเกลือธรรมชาติครับหมอรู้นะครับว่าพอได้ยินคำว่าเกลือ หลายท่านคงขมวดคิ้ว แล้วถามหมอในใจว่าหมอคะหมอครับหมอจะให้คนแก่กินเค็มเหรอครับความดันจะไม่พุ่งกระฉูดเอาเหรอครับ ปกติไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอเขามีแต่สั่งให้งดเค็มลดเกลือไม่ใช่เหรอครับใจเย็นๆก่อนนะครับ ฟังหมออธิบายตรงนี้ให้ชัดเจนเพราะนี่คือความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงที่สุดที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายท่านมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังโดยไม่รู้ตัวครับปัญหาแรกที่เราต้องแก้คือเรื่องของแหล่งพลังงานครับ ทุกวันนี้มื้อเช้าของหลายบ้านคือขนมปังขาวครับ จะปิ้งทาแยมหรือจิ้มนมข้นหวานก็แล้วแต่ ขนมปังขาวพวกนี้ พอเรากินเข้าไปเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วมากครับเหมือนเราจุดไฟเผากระดาษไฟมันลุกพรึบเดียวสว่างวาบแล้วก็ดับมอดลงอย่างรวดเร็ว ร่างกายท่านก็เหมือนกันครับกินขนมปังปุ๊บสดชื่นปั๊บแต่พอผ่านไปสักชั่วโมงน้ำตาลตกท่านจะรู้สึกวิววิว ใจสั่นมือสั่นเหมือนคนจะเป็นลมแต่มันเทศไม่เหมือนกันครับมันเทศคือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เปรียบเสมือนฟืนไม้เนื้อแข็งชั้นดี เวลาเราจุดไฟมันจะค่อยๆติดไฟและให้ความร้อนระอุต่อเนื่องยาวนานตลอดทั้งเช้า การกินมันเทศจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของท่านนิ่งสงบและมีพลังงานส่งไปเลี้ยงขาอย่างสม่ำเสมอไม่วูบวาบครับทีนี้ มาถึง เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเกลือครับสิ่งที่หมอให้ท่านลดคือเกลือแกงสีขาวๆที่ผ่านการฟอกสีหรือน้ำปลาซีอิ๊วที่มีแต่โซเดียมโดดๆครับอันนั้นแหละครับตัวร้ายที่ทำให้ความดันขึ้น แต่สิ่งที่หมอแนะนำให้ท่านทานคู่กับมันเทศคือเกลือธรรมชาติครับอย่างเช่นเกลือชมพูหิมาลัยหรือเกลือสมุทรแบบเม็ดหยาบที่ยังไม่ผ่านการขัดขาวทำไมต้องเป็นเกลือพวกนี้เพราะในเกลือธรรมชาติไม่ได้มีแค่ความเค็มครับแต่มันอุดมไปด้วยแร่ธาตุรองอื่นๆอีกกว่าแปดสิบชนิดทั้งแมกนีเซียมโพแทสเซียมและแคลเซียมลองนึกภาพตามนะครับร่างกายของเรามีระบบไฟฟ้าที่ใช้สั่งงานกล้ามเนื้อถ้าไฟมันเดินไม่สะดวกเครื่องก็ติดติดดับดับ เกลือแร่เหล่านี้คือตัวนำไฟฟ้าครับ ผู้สูงอายุหลายท่านกลัวเค็มจัดจนงดกินเกลือทุกชนิดกินจืดสนิทผลก็คือร่างกายขาดเกลือแร่หรือที่เรียกว่าภาวะโซเดียมต่ำทำให้เกิดอาการมึนงงเวียนหัวเวลาลุกจากที่นอนและที่สำคัญคือ กล้ามเนื้อไม่มีแรงหดตัว ขาเลยเปลี้ยเดินเซ และเสี่ยงต่อการหกล้มครับหมออยากเล่าเรื่องของคุณตาสนิทให้ฟังครับ คุณตาเป็นเกษตรกรเก่าสมัยหนุ่มๆแกกินข้าวมันกินเผือกกินมันจิ้มเกลือพกห่อข้าวไปกินที่นาแข็งแรงมากแบกข้าวสารได้สบายแต่พอลูกหลานรับมาอยู่กรุงเทพด้วยความหวังดี ก็ให้แกกินขนมปังโฮลวีตบ้างกินสลัดผักจืดๆบ้างเพราะกลัวแกเป็นโรคไต ปรากฏว่าผ่านไปสามเดือนคุณตาสนิทซึมลงนั่งหลับทั้งวันบ่นว่าเพลีย จะลุกไปเข้าห้องน้ำ ก็เซจนต้องเกาะกำแพงพอหมอได้คุยและปรับอาหาร ให้แกกลับมาทานมันเทศนึ่งร้อนๆโรยเกลือชมพูลงไปนิดหน่อยแค่ปลายช้อนชา ไม่น่าเชื่อครับว่าสัปดาห์เดียว แววตาแกสดใสขึ้น แกบอกว่าหมอครับเหมือนไฟในตัวมันติดขึ้นมาอีกครั้งตอนนี้แกเดินแกว่งแขนออกกำลังกายหน้าบ้านได้ทุกเช้าเลยครับดังนั้น วิธีทานที่ถูกต้องคือหนึ่งมันเทศให้สุกหอมหวาน แล้วแตะเกลือธรรมชาติเพียงเล็กน้อย พอให้มีรสฝาดแหลมๆไม่ต้องเค็มจัดนะครับ รสชาติหวานจากมันตัดกับความเค็มแหลมของเกลือ นอกจากจะอร่อยจนวางไม่ลงแล้วมันยังช่วยดึงรสชาติและทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารไปใช้ซ่อมแซมเซลล์กล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่ครับบทสรุปและการเปรียบเทียบมาถึงตรงนี้เราได้เรียนรู้เมนูวิเศษทั้งห้าอย่างไปแล้วนะครับ แต่เพื่อให้ท่านเห็นภาพชัดเจนที่สุด หมออยากให้ท่านลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงตราชั่งสองแขนนะครับแขนข้างซ้ายคือมื้อเช้าแบบเดิมๆที่ทำลายกล้ามเนื้อในจานนั้นมีกาแฟ ทรี อิน วัน หวานเจี๊ยบมีปาท่องโก๋ทอดน้ำมันเยิ้มๆมีขนมปังทะเนนมหรือข้าวต้มวิญญาณหมู สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนอร่อยดูเหมือนทานง่ายแต่มันคือยาพิษเคลือบน้ำตาลครับมันเข้าไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายทำให้น้ำตาลสวิงขึ้นลงอย่างรุนแรงและที่น่ากลัวที่สุดคือ มันไม่ให้โปรตีนหรือแร่ธาตุอะไรเลยที่จะไปซ่อมแซมขาของท่าน ผลลัพธ์ก็คือ กล้ามเนื้อลีบลงทุกวันวัน แรงเดินหดหายและความเสี่ยงในการหกล้มเพิ่มสูงขึ้นแขนข้างขวาคือมื้อเช้า เพื่อการฟื้นฟูที่เราคุยกันวันนี้ ในจานนี้มีไข่ต้มยางมะตูมเยิ้มๆมีข้าวโอ๊ตอุ่นๆโรยเมล็ดเจีย มีกล้วยหอมและโยเกิร์ตเนื้อนุ่มหรือมันเทศหนึ่งจิ้มเกลือสิ่งเหล่านี้คือวัสดุก่อสร้างชั้นเลิศครับมันเข้าไปซ่อมแซมทุกรอยร้าวในกล้ามเนื้อเติมน้ำมันหล่อลื่นให้ระบบประสาทและมอบพลังงานที่มั่นคงเหมือนรากฐานของตึกใหญ่แค่นึกภาพตามท่านก็คงรู้คำตอบแล้วใช่ไหมครับว่า ฝั่งไหนจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน เพียงแค่ท่านเลือกหยิบอาหารผิดชิ้นเดียวในตอนเช้า ความพยายามที่ท่านไปเดินออกกำลังกายมาทั้งวัน อาจจะสูญเปล่าไปเลยก็ได้เหมือนตักน้ำใส่ตุ่มที่ก้นรั่วครับแต่ถ้าท่านเลือกถูกร่างกายจะตอบแทนท่านอย่างสาสมด้วยเรี่ยวแรงที่กลับคืนมา ด้วยความมั่นใจในการก้าวเดิน และด้วยอิสรภาพในการใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขครับหมออยากถามความรู้สึกของทุกท่านจริงๆครับว่าหลังจากได้ฟังเรื่องมันเทศจิ้มเกลือ และเห็นภาพเปรียบเทียบมื้อเช้าสองแบบนี้แล้ว ท่านรู้สึกประหลาดใจหรือได้มุมมองใหม่ๆบ้างไหมครับ ถ้าท่านรู้สึกว่า ข้อมูลนี้เปิดโลกทัศน์ของท่านและท่านร้องว้าวอยู่ในใจ ช่วยพิมพ์คำว่าว้าวภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษลงในคอมเมนต์ให้หมอเห็นหน่อยนะครับ ทุกคอมเมนต์ของท่านคือกำลังใจสำคัญให้หมอผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปครับกลับมาที่คุณลุงสมศักดิ์หลังจากที่แกเปลี่ยนมาทานไข่ต้มและกล้วยเป็นมื้อเช้าผ่านไป สามเดือนแกกลับมาเดินไปซื้อของที่ตลาดให้หลานได้เองอีกครั้ง รอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจกลับมาสู่ใบหน้าแกครับ พรุ่งนี้เช้าคุณพ่อคุณแม่จะเลือกทานเมนูไหนในห้าอย่างนี้ครับพิมพ์บอกหมอหน่อยนะครับ นี่คือคำสัญญาเล็กๆเพื่อสุขภาพของตัวท่านเอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องหมอประเมวรด้วยนะครับสวัสดีครับ